ปีครึ่งโอเครับรถขึ้น่ิดอนันดับหนั่ันับนึ่งด้วยไปนัดไปนัดนึ่งท่าน่นนี่หาวันนี้คือวันไหนาพภาพภาพปรเตของเราลรยะเวลา3ปีครึ่งมาถึงวันนี้เป็นไงบ้างคะลูกก็ใช้ชีวิตในโรงมาหาลัยไดอ้อ่มาทั้งหมดประมาณ3ปีครึ่งครับเพราะว่าเรียนเรียนจบ3ปีครึ่งด้วยก็แต่ว่าอาจจะไม่ได้ใช้เวลาในมหาลัยเยอะนานั้นเพราะว่าโควิด โควิดด้วยครับก็แบบทําให้อาจจะไม่ได้ค่อยได้เข้ามอเท่าไหร่แต่ว่าเพื่อนเพื่อนก็ยังอยู่ด้วยกันมาจนถึงเรียนจบเลยครับมีแก้เป็นกลุ่มเป็นก้อนเดียวกันเลยน่นนี่สามปีครึ่งนี่เราเรียนจบเร็นิยมมาเลยนะทำเหน่ายนหมเหนื่บ้างอาจะไล่คนอันนี้มาก็โหก็ลำบากเหมือนกันครับเหนื่อยเหมือนกันเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาครับถ้าอย่างช่วงปีหนึ่งกับปีสองเนี้ยอาจจะยังไม่ค่อยได้หนักขนาดนนครับก็จะทุ่มไปเรื่องเรียนเต็มเ็มเลยแต่ว่า พอเริ่มปี2ขึ้นปี3แล้วก็ปี4เนี่ยผมเริ่มเริ่มมีเริ่มทำง,งานลแล้วแล้วก็เรียนไปด้วยซึ่งช่วงปี3ปี4เนี่ยถือว่าหนักหนักที่สุดสำหรับใน4ปีแล้วหละครับแล้วบวกวกับเราต้องทำงานด้วยว่าจะผ่านมาได้ก็ยากเหมือนกันตอนนั้นเราโฟกัสยังไงเรื่องการเรียนเพราะว่ามันจะต้องนะเกยรตินิย,นยมอ่ะมันไม่ได้มากัานได้ง่ายๆเลยก็พยายามทุ่มเรื่องเรียนให้ได้มากที่สุดเขาเรียกทำได้แหละครับแต่ว่าในขณะเดียวกันก็นก ก็เราจะล้าเหลวเรื่องงานก็ไม่ได้เพราะว่างานก็ไม่ได้มีแค่ผมคนเดียวครับมันเป็นสังคมของการทํางานแล้วเราก็ต้องโตขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งที่จะต้องควบคู่ระหว่างการเรียนกับการทางานไปด้วยได้แต่คุณ่ท่านพูเพราะว่ามันค่อนข้างยากการเรียนไปพื่อทำงานไปด้วยครขอบคุณมันก็ยากก็ยากจริงๆครับแต่ว่าจริงๆผม,มาจะเรียนจบ ไม่ได้เลยถ้าเกิดว่ามีตัวเงียบแจริงๆมีเพื่อนๆคอยช่วยเหลือด้วยเพราะว่าที่ผ่านมาผมมาก็มีงานทุกวันด้วยใช่ไหมคมรับแล้วต้องเรียนด้วยแต่ว่าด้วยสถานการณ์ที่เราต้องเรียนออนไลน์อันนี้ก็ถือว่าเป็นโชคดีของผมจริงๆที่ทําให้แบบบางทีเราสามารถคุยกับอาจารย์ได้ครับอาจารย์คอยผ่อนผันให้ว่าอาจจะไม่ต้องเข้ามาเรียนครบทุกครั้งก็ได้ลาได้ครับอาจารย์เข้าใจว่าเราก็ออกไปทํางานเนาะแต่ว่าที่สําคัญคือเราต้องมีความรับผิดชอบกับการเรียนแล้วก็ เรื่องการทํางานส่งแล้วก็การมาสอบหรือว่าการพรีเต์งานต่างๆให้ครบถ้วนให้แบบให้ดีเหมือนในสิบคน,นอื่นๆครับสาขาที่เรียจบคือสาขาเสาขาภาษาจีนภาษาจีนเป็นยังไงว่าการการเรียนจบคณะนี้ภาษานี้ล้วจะไปต่อยอดอะไรยังไงนีจริงๆก่อนที่จะเข้าวงการมาช่วงประมาณช่วงม .6 ครับผมคิดไว้แล้วแหละวางแผนว่าอันตั้งแต่ตอนนั้นเลยแล้วกันครับวางแผนว่าเราอยากจะขอทุนไปเรียนต่อปริญญาตรี ปริญญาตรีที่ประเทศจีนด้วยซ้ำครับเพราะว่าอยากจะได้ไปใช้ชีวิตที่นู่นแล้วก็ได้ใช้ภาษาทุทกวันนะครับแต่ว่าพอเราเริ่มเข้ามาสู่การบันเทิงแล้วคิดว่างั้นเรียนที่นี่ก็ได้แหละแต่ว่าก็เรียนภาษาจีนที่เราชอบเหมือนเดิมนี่แหละนะครับล้วก็ทํางานแล้วก็เรียนไปด้วยจนตอนที่ผ่านมาก็มีแอบคิดเหมือนกันว่าจริงๆอยากจะเรียนปริญญาโทด้วยครับอยากจะเรียนปริญญาโทต่อที่จีนเหมือนกันแดียวพอเราทํางานมาเรื่อยๆแล้วก็เรื่อนเรียนก็ ที่ิบเบียโทรเรียนเมื่อไหร่ก็ได้<า>แหละครับแม้ว่าเราจะอายุเยอะกว่านี้เราก็ยังไปเรียนได้อยู่แต่ตอนนี้เราทํางานก่อนดีกว่าม้าแต่งว่าเยอะปริญญาโูต้องเบรกไว้ก่อนหละต้องมีทำงานก่อนช่วงนี้ก็เบรกไว้ก่อนดีกว่าครับแต่จริงๆก็แอบคิดเหมือนกันนะครับว่าวันหนึง่งถ้าเกิดสมมุติว่าเราสมมุติผมแบบทํางานไปเรื่อยนจนรู้สึกว่าโอเคเราอยากเรียนปรรญญาโทแล้วเราก็อาจจะไปเรียนก็ได้ถ้าเกิดเรียนอปริญญาโทอยากโทรสาขาไหนมี ก็เกี่ยวกับภาษาจีนน,นี่แหละนะอาจจะอาจจะเรียนรกด้านภาษาจีนโดยเฉพาะเลยเพราะว่าชอบภาษาจีนทีนี้รู้ว่าต่อยอดไหมคะเพราะว่าเราเองก็ได้สื่อสารกับแฟนๆด้วยเงี้ยรู้สึกว่าได้ใช้ครับได้ได้ใช้เหมือนกันครับอตอนแรกๆคิดว่าอาจจะก็คิดเหมือนกันว่าเราเรียนจบภาษาจีนมาแล้วมาทางานในวงการบันเทิงเราจะได้ใช้สิ่งที่เราเรียนมาหรือเปล่าครับแต่ทุกวันนี้ก็คือได้ใช้ได้ใช้เยอะเหมือน เยอะพอสมควรเลยครับเพราะว่าอ i n t อร์ a n s ที่เป็นที่ใช้ภาษาจีนก็เยอะมากๆเลยพรอเพื่อวไงบ้างภูมิฟิลขนาดไหนพ่อไไแม่วันนี้พ่อพ่แม่ก็แบบปราบปลื้มภูมิใจมากๆเลยครับพวกพวกท่านมักจะบอกว่าแบบภูมิใจมากๆเลยที่เราเรียนจบแล้ววันนี้เรามีงานทําที่ดีแล้วด้วยถ้าเป็นของฝัอะไรครับ เขาผู้บอกเมื่อเช้าเลยครับว่าเรามีเยอะแล้วเขาคงไม่ให้ะไรเราเาไปเลยเรามีเยอะแล้วเขาไม่ต้องให้เขาไม่ต้องให้ก็คงไม่เป็นไรแต่ว่าจริงๆผมก็ไม่ไม่ได้ต้องการของขวัญอะไรจากของแม่หรอกครับแค่แบบได้มีเวลาด้วยการอยู่ที่บ้านอย่างนี้เราก็มีความสุขแลยของขวัญนี่ตัวเองเหรคิดไปไหมว่าตัวเองอยากได้อะไรชิ้นหนึ่งในชีวิตเบียนจบแล้วเลยของผมหรอตอนนี้ก็ยัง ช่วงนี้ไม่ค่อยได้อยากซื้ออะไรเท่าไหร่ครับมีอย่างหนึ่งที่เก็บเงินอยู่คือซื้อบ้านซื้อบ้านใหม่อยู่ครับอันนี้คืออยากเป็นบ้านของตัวเองเอ่อให้อยู่กับคนอคุณเพื่อนเ็บ้านงครอบครัวบ้านไหครับบ้านหลังนึงแฟนัแฟนคนเก่วที่แฟนกับทำให้ทั้งหมดเปนงไงควันนี้โอ้เมื่อกี้เดือนออกไปดูมาแล้วครับก็แบบเยอะมากๆเลยเป็นแฟนแบบเหมือนผมมาดีใจมากๆเลยที่วันนี้เป็นวันที่แบบ เป็นวันละปะริญญาของผมก็มีแฟนๆหลายคนเลยที่ไม่เคยเจอผมมาก่อนแล้วก็ได้มาเจอผมวันนี้เป็นครั้งแรกบางคนก็แบบมาจากต่างจังหวัดเลยอย่างเงี้ยเรารู้สึกขอบคุณพวกเขามากๆเลยที่มาถึงที่นี่เลยครับแม้ว่าจะไกลามากๆก็ตามแล้วก็มีแบบ ซุ้มดอกไม้เงินมีของขวัญมาให้เยอะแยะมากๆเลยคือก็อยากจะขอบคุณทุกคนเลยแล้วก็ขอบคุณอินเตอร์แฟนส์ด้วยครับที่บินมาหาเยอะมากๆเลยเมื่อกี้เดินไปก็อินเตอร์แฟนชาวจีนทักทากันเยอะเลยรูไม่หมูลาคาที่มาเห็นที่พี่บอก่ามูลค่าเกือบห้าล้านบาทเลยยังไม่รู้มูลค่าเลยรูเลยว่าคือใครเก็เยอะโวเยอะเยอะมากๆเลยครับผมจะเก็บเงินนี้แหละเอาไปซื้อบ้าน ก็วันทุกคนมากกเลยครับ <speaker> ที <salary> ่แบบมีของมวันวันรับปริญญาวันนี้จริงๆวันรับปริญญาของผมอาจจะมีแค่ครั้งนี้ครั้งเดียวในชีวิตด้วยซ้ำครับใช่ก็ดีใจที่ทุกคนมาคอนเกรสชันในวันนี้หลังจากนี้เรื่องการทํางานเรามีพี่จะร้อเปรเ็นต็มที่แล้วไม่ต้องห่วงเรียนแล้วก็จริงๆไม่ต้องห่วงมาสักพักนึงนะ้ครับเพราะว่าผมจบ3ปีครึ่งด้วยครับจริงๆเหมือนเรียนจบตั้งแต่ช่วงต้นปีแล้วครับแต่ว่าแค่ยังไม่ได้รับปริญญาทาั้นเ พี่ยาไหลเต็มตัวแล้วเต็มเต็มตัวแล้วตอนนี้ก็เข้าสวยทํางานเต็มตัวแล้วแต่ว่ายังเด็กอยู่ครับยังไม่เป็นผู้ใหญ่ใช่ไหมหลายคุณหลายคุณลุ้นว่าเฮียจะให้ของขวัญอะไรผมก็ลุ้นอยู่ครับว่าเฮียจะสรรหาอะไรมาให้ผมเพราะว่าที่ผ่านมาเฮียก็แบบมีอะไรมาเซอร์ไพรส์ตลอดเลยครับก็ไม่รู้ว่าเฮียไปเอาไอเดียที่จะหาของขวัญอันนู้นอันนี้ที่มันแบบ คอยเซอร์ไพรส์เราทุกรอบเลยมาได้จากไหนครับเนี่ยบอกเฮียเียงเฮียบอกว่าจะมาครับแต่ก็ไม่ได้ไม่ได้บอกว่าจะมากีนโบว่าผมก็ไม่ได้ถามด้วยครับเาบว่าเผื่อแบบเฮียอาจจะอยากแอบมาหรือเปล่าตอนไหนเดีวเลยไม่ถามละกันเราอยากมาตอนไหนก็เดี๋ยวเขาก็มาก็คิดอยู่ครว่าวันนี้เขาจะมาไหมไหน เพรที่ผ่านมาเขาไม่เคยมาแบบปกติเลยเขาต้องมีอะไรตลอดแต่ว่าจริงๆวันนี้ถึงเขามาแบบปกติจะแบบไม่มีอะไรเลยแล้วก็ก็ไม่ได้อะไรอยู่แล้วครับแค่เขามาเราก็แบบดีใจลวาเแบบ้าี้คือแมืมีอาแล้วะไรอย่างเี้ย้มีากไเหมือนถ้าเรื่องเซอร์ไพรส์ไม่ ไม่มีไม่มีหลุดครับแต่ว่าเขาบอกว่าเขาจะมีของขวัญเล็กๆน้อยๆให้ครับแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าในเล็กน้อยของเฮียจะเล็กน้อยขนาดไหนเล็กน้อยจริงหรือเปล่า <c oughs> <c oughs> รู้สึกครับรู้สึกว่าของขวัญแต่ละชิ้นที่เฮียให้เฮียคิดมาดีมากๆเลยครับแล้วเฮียแบบเลือกที่คิดว่าผมชอบแล้วก็เข้ากับผมจริงๆของขวัญทุกชิ้นที่ผ่านมาเลยรู้ใจ รู้ใจก็รู้รู้แหละครับไม่งั er ้นคงไม่ซื้อของที่ถูกใจผมทุกชิ้นเลยที่ผ่านมาโอเคนะโอเคคาเอนี่เดี๋ยวม่กอก่อนะตัง่กอตง่ก่อนันก่ีตีก่อนังนีนงตรงก่องก่องตองก่อนัรั่อนนี่อ game không gì nữa không chơi nữa. game có không chơi nữa. còn mang cái gì nữa? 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 ได้แล้วได้ <coughs> <coughs> <coughs>